สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระมหากษัตริย์ผู้ครองกรุงศรีอยุธยาระหว่าง พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ส่วนพระราชมารดานั้น เป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทรงพระราชสมภพวันจันทร์เดือนยี่ปีวอก พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทำพระราชพิธีเบญจเพสในเดือนยี่ พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และเหตุที่มีพระนามว่านารายณ์นั้น มีอ้างไว้ในพระราชพงศาวดารว่า เมื่อพระราชเทวีประสูตินั้น พระญาติวงศ์เหลือบเห็นเป็นสีกร สมเด็จพระเจ้าปราสาททองพระราชบิดา จึงพระราชทานนามว่าพระนารายณ์ราชกุมาร แต่ในหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่าและคำให้การของขุนหลวงหาวัด ว่าเมื่อเพลิงไหม้พระที่นั่งมังคลาภิเษก รูปเคารพของพระนารายณ์จะทำเป็นเทพที่มีเศียรเดียว มีสี่กร และทรงถืออาวุธหลายอย่าง อาวุธที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของพระนารายณ์ คือจักรและสังข์ ซึ่งจะต้องถืออยู่เป็นประจำส่วนอีกสองกร อาจถืออาวุธอย่างอื่นแตกต่างกันไป เช่น คทา ตรี ดอกบัว บ่วงบาศ และอื่นๆ แต่ละอย่างก็มีประวัติความเป็นมา ความหมายต่างกัน เครื่องแต่งกายของชาวสยามเป็นที่สะดุดตาและน่าสนใจสำหรับชาวชาติมาหลายยุคสมัย หากย้อนกลับไปถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ชาวต่างชาติจากฝรั่งเศสก็สนใจชุดไทย เครื่องแต่งกาย ของสตรีสยาม โดยบันทึกของลารูแบร์ ราชทูตจากฝรั่งเศสบันทึกไว้ว่า ชาวสยามสมัยนั้น นุ่งน้อยห่มน้อย สตรีก็ปล่อยล่อนจ้อน พระลักษมี สันสกฤตลักษมี เป็นเทวีในศาสนาฮินดู เจ้าแห่งความมั่งคั่ง โชคลาภ และความเจริญรุ่งเรือง เป็นฉายาและศักดิ์ของพระวิษณุ พระองค์เป็นหนึ่งในตรีเทวี อีกสององค์คือ พระปารวตีและพระสรัสวตี นอกจากในฮินดูแล้ว ยังพบการบูชาพระลักษมีเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญองค์หนึ่งในศาสนาเชน ศาสนาพุทธแบบทิเบต เนปาล ขอบคุณค่ะ